ในห้วงเวลาที่โลกกำลังหมุนไปท่ามกลางกระแสความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวินาที ดินแดนที่เคยได้รับขนานนามว่าเป็นสยามเมืองยิ้มกำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ บรรยากาศตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาที่เคยเป็นจุดเชื่อมต่อของการค้าและการสัญจร บัดนี้กลับกลายเป็นพื้นที่สีแดงฉานที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของดินปืน และแรงสั่นสะเทือนจากอาวุธหนัก เมื่อเข็มนาฬิกาเดินมาถึงเวลาตี 4ของเช้าวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2569 ความสงบเงียบของผืนป่าถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามของปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ที่ระดมยิงเข้ามายังฝั่งไทยอย่างไม่ทันตั้งตัว เป้าหมายไม่ใช่เพียงฐานที่มั่นทางการทหาร แต่พิกัดที่ข้าศึกเล็งไว้อย่างอำมหิต คือชุมชนพลเรือนที่อยู่ลึกเข้ามาถึง 31 กิโลเมตร หวังผลทำลายขวัญและกำลังใจของประชาชนไทยอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ข้าศึกประเมินผิดพลาดอย่างมหันต์คือความนิ่งสงบของกองทัพไทยที่ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่มันคือนาทีทองของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่แผน B หรือแผนจักรพงษ์ภูวนาที่ถูกซุ่มเตรียมการไว้อย่างลับที่สุด แผนการที่เน้นการป้องกันตัวเชิงรุก ซึ่งเหนือชั้นเกินกว่าที่ตำราสงครามยุคเก่าจะจินตนาการถึง ทันทีที่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น ระบบสั่งการอัจฉริยะ C4 ISR ก็ทำงานเชื่อมโยงน่านฟ้า พื้นดิน และทะเลเข้าด้วยกันเป็นโครงข่ายเดียว ฝูงบินขับไล่ F-16 และ Gripen ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือแสง พร้อมรับคำสั่งปฏิบัติการ Deep Strike หรือการโจมตีเชิงลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามเพื่อเด็ดหัวต้นตอของภัยคุกคามในพริบตา เป้าหมายแรกที่ถูกล็อกพิกัดไว้ในเรดาร์ไม่ใช่ค่ายทหารที่เปิดเผย แต่คืออาคารคาสิโนขนาดใหญ่บริเวณช่องอานม้า ซึ่งกองทัพไทยตรวจพบหลักฐานสำคัญว่าถูกดัดแปลงเป็นศูนย์บัญชาการโดรนติดอาวุธและคลังอาวุธหนักที่ซุกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ภายใต้ฉากหน้าของธุรกิจสีเทา ทหารไทยไม่ได้เลือกที่จะยิงสวนแบบสเปะสปะเหมือนที่ข้าศึกทำแต่เราใช้ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง JDAM หย่อนลงกลางหลังคาอาคารบัญชาการหลักอย่างแม่นยำดังจับวาง แรงระเบิดมหาศาลเปลี่ยนศูนย์กลางการสั่งการของฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วอึดใจ ส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังพนมเปญว่าอย่าริอันเล่นกับไฟ เพราะแผน B ของไทยพร้อมจะบดขยี้ทุกระบบให้พังทลายลงในนัดเดียว ความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่ข้าศึกได้รับจากการโจมตีระลอกแรกนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของยุทโธปกรณ์ที่เสียหาย แต่มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเสนยานุภาพที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ปริมาณกระสุน แต่วัดกันที่สติปัญญาและเทคโนโลยีที่ใครอ่านเกมผิดเพียงวินาทีเดียว หมายถึงความพินาศทั้งระบบ แรงระเบิดที่ทำลายล้างศูนย์บัญชาการลับในคาสิโน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจตื่นขึ้นมา พบความจริงได้ แผน B ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการตั้งรับเพียงอย่างเดียว แต่มันคือปฏิบัติการเชิงรุกที่มุ่งเน้นการตัดวงจรการตัดสินใจของข้าศึกให้เป็นอัมพาตโดยสมบูรณ์ ในขณะที่กลุ่มควันไฟยังพวยพุ่งเหนือพิกัดที่ถูกโจมตีกองกำลังทางบกของไทย โดยเฉพาะกองกำลังบูรพาและกองทัพภาคที่ 2 ได้เคลื่อนขยับขบวนรบเข้าสู่ตำแหน่งยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดนด้วยความเงียบเชียบแต่แฝงด้วยความดุดัน รถถังหลักรุ่นล่าสุดและยานเกราะล้อยางที่ติดตั้งระบบสื่อสารทางทหารระดับสูง ถูกวางกำลังแบบประสานงานร่วมกับหน่วยทหารพรานจู่โจมที่เชี่ยวชาญภูมิประเทศ การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ใช่การรุกรานเพื่อยึดครองดินแดน แต่เป็นการขีดเส้นตายที่ชัดเจนว่าอธิปไตยของไทยไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาละเมิดได้ตามอำเภอใจ ข้อมูลวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าการที่ไทยเลือกใช้แผน B ในทันทีนั้น เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังขั้วอำนาจเบื้องหลังที่คอยสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครือข่ายการรบของไทยนั้นก้าวข้ามขีดความสามารถของอาวุธยุคสงครามเย็นไปไกลแล้ว อาวุธหนักอย่างปืนใหญ่ซีซ่าที่มีความแม่นยำสูง และระยะยิงที่ไกลกว่า ได้เริ่มทำการยิงทำลายตำแหน่งปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามที่ตรวจจับได้จากเรดาร์หาที่ตั้งเป้าหมาย ทุกนัดที่ยิงออกไปไม่ได้เป็นการยิงสุ่ม4สุ่ม5แต่เป็นการทำลายล้างแบบจำเพาะเจาะจงที่คำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง ความพ่ายแพ้ของระบบบัญชาการทำให้ทหารระดับปฏิบัติการของข้าศึกเกิดความระส่ำระสาย เสียงวิทยุสื่อสารที่เคยเต็มไปด้วยคำสั่งที่เกรี้ยวกราด บัดนี้กลับเงียบกริบหรือมีเพียงเสียงสัญญาณรบกวนจากปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทย ที่เข้าแทรกซึมและตัดขาดทุกการเชื่อมต่อ นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของแผน B เมื่ออาวุธที่มีในมือไม่สามารถประสานงานกันได้ ปืนใหญ่ที่เคยเป็นความภูมิใจก็กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่รอวันถูกทำลาย ท่ามกลางสถานการณ์ที่บีบคั้นนี้ ประชาชนตามแนวชายแดนไทยได้รับการอพยพเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยอย่างเป็นระบบ ตามแผนเผชิญเหตุที่ซักซ้อมมาเป็นอย่างดี แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในทุกมิติ ทั้งการรบแนวหน้าและการจัดการแนวหลัง ความล้มเหลวในการโจมตีไทยครั้งนี้กำลังจะกลายเป็นชนวนเหตุที่ย้อนกลับไปสั่นคลอนเสถียรภาพภายในของฝ่ายตรงข้ามเอง เพราะเมื่อแผนการใหญ่ที่เคยวางไว้ พังทลายลงในชั่วข้ามคืน ความเชื่อมั่นในตัวผู้นำ และกองทัพที่เคยโอ้อวดสรรพคุณไว้เกินจริงก็เริ่มมลายหายไป ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไร้คำตอบว่าพวกเขา คิดผิดไปมากแค่ไหนที่กล้าท้าทายพยัคฆ์ที่กำลังจ้องเขม็งอยู่ ในขณะนี้ ความเงียบงันที่เกิดขึ้นตามแนวหน้าในตอนนี้ไม่ใช่การพักรบ แต่มันคือความเงียบก่อนพายุใหญ่จะมาถึง เมื่อกองทัพไทยเริ่มใช้ระบบโดรนตรวจการพิสูจน์ทราบเป้าหมายในระยะลึก เพื่อยืนยันว่าไม่มีภัยคุกคามใดหลงเหลือที่จะเป็นอันตรายต่อประชาชนไทยได้อีกต่อไป ทุกก้าวย่างของทหารไทยเต็มไปด้วยความระมัดระวังและเด็ดขาด ภายใต้ความกดดันระดับสูงสุดที่โลกกำลังจับตามองว่าความขัดแย้งนี้จะสิ้นสุดลงที่จุดใด หรือนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะจัดระเบียบอำนาจใหม่ในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาลท่ามกลางสมรภูมิที่ร้อนระอุด้วยเปลวเพลิงและการปะทะทางอาวุธ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงระเบิดคือการต่อสู้ในสมรภูมิเงียบที่เรียกว่าสงครามข่าวสารและจิตวิทยา เมื่อแผน B ของกองทัพไทยก้าวเข้าสู่ระยะที่ 2 ซึ่งเป็นการทำลายล้างจากภายใน ข้อมูลลับที่ถูกปกปิดมานานเริ่มรั่วไหลออกสู่สายตาชาวโลกราวกับทำนบแตกสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ด้วยการเผยแพร่คลิปวิดีโอวงจรปิด และภาพจากโดรนตรวจการที่แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกอย่างรุนแรงภายในกองทัพของฝ่ายตรงข้าม ภาพเหตุการณ์ที่ทหารระดับปฏิบัติการ เริ่มหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทยกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าโครงสร้างอำนาจที่เคยดูแข็งแกร่งนั้นกำลังผุพังจากข้างในความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลจากการกดดันอย่างหนักด้วยยุทธวิธีทางจิตวิทยาที่ไทยนำมาใช้ควบคู่กับการใช้กำลังทหารชั้นผู้น้อยของฝ่ายตรงข้ามที่ถูกบีบบังคับให้เข้าสู่สงครามที่พวกเขาไม่ได้เลือกเริ่มตระหนักว่าตนเองเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานของตระกูลผู้กุมอำนาจที่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนบนคราบน้ำตาของประชาชน เสียงกระสุนที่ดังขึ้นภายในค่ายทหารของข้าศึก ไม่ใช่เสียงของการสู้รบกับศัตรูภายนอกแต่เป็นเสียงสะท้อนของความโกรธแค้นและการทรยศที่สุกงอมจนถึงขีดสุดในขณะเดียวกันระบบต่อต้านอากาศยานแบบพกพาหรือ QW3 ที่ฝ่ายตรงข้ามเคยนำออกมาอวดอ้างสรรพคุณในโลกโซเชียลอย่างภาคภูมิใจกลับกลายเป็นเพียงของเล่นที่ไร้ประสิทธิภาพเมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีรบกวนสัญญาณขั้นสูงของไทยพญามัจจุราชบนท้องฟ้าอย่าง F-16 ยังคงทำหน้าที่อย่างเด็ดขาดโดยไม่ถูกระคายผิวแม้แต่น้อยยิ่งสร้างความตื่นตระหนกและบั่นทอนขวัญกำลังใจของทหารข้าศึกให้ดิ่งลงเหวการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญระบุว่าแผน B ไม่ได้เล็งเป้าหมายไปที่การทำลายล้างชีวิตทหารเป็นหลักแต่เป็นการทำลายความเชื่อถือในตัวผู้นำสงครามในครั้งนี้จึงไม่ใช่การวัดกันที่ใครมีกระสุนมากกว่า แต่เป็นการวัดกันว่าใครจะรักษาสปิริตของคนในชาติไว้ได้นานกว่ากันทางฝั่งประเทศไทยภาพความสามัคคีที่เกิดขึ้นตามศูนย์พักพิงผู้อพยพในจังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษ กลายเป็นภาพที่ย้อนสอนกลับไปโจมตีทางจิตวิทยาต่อข้าศึกอย่างรุนแรง เมื่อประชาชนไทยและภาคเอกชนต่างร่วมใจกันสนับสนุนกองทัพอย่างเต็มกำลังแม้แต่บุคคลระดับอิทธิพลในท้องถิ่นยังลงพื้นที่บริหารจัดการความสงบเรียบร้อยและสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวบ้านด้วยตนเองสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของรากฐานทางสังคมไทยที่ฝ่ายตรงข้ามประเมินต่ำเกินไป ความล้มเหลวในการพยายามรุกรานไทยในครั้งนี้กำลังเปลี่ยนสถานะจากความขัดแย้งชายแดนให้กลายเป็นวิกฤตการณ์ศรัทธาภายในประเทศของฝ่ายตรงข้ามเอง และเมื่อความจริงเริ่มปรากฏชัดว่าชัยชนะที่เคยสัญญาไว้นั้นเป็นเพียงคำลวง ความพินาศย่อยยับของระบบทั้งหมดที่พวกเขาเคยสร้างมา จึงไม่ใช่เรื่องที่อยู่ไกลเกินจริงอีกต่อไป ทุกนาทีที่ผ่านไปในแผน B คือการตอกตะปูฝาโลงให้กับยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดของข้าศึกที่บังอาจท้าทายอำนาจของไทย ความลับใต้ผืนดินที่ฝ่ายตรงข้าม เชื่อมั่นว่าเป็นปราการเหล็กที่ไม่มีวันทลาย กลับกลายเป็นหลุมศพขนาดใหญ่เมื่อแผน B ดำเนินมาถึงจุดพิกัดสังหารที่ถูกคำนวณไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำ ภายใต้ซากปรักหักพังของอาคารคาสิโนที่ถูกทำลายในระลอกแรก ยังมีโครงข่ายอุโมงค์ลึกที่ดัดแปลงเป็นคลังแสงและฐานยิงจรวด BM-21 แต่สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามไม่คาดคิดคือขีดความสามารถของหน่วยทหารพรานจู่โจมและหน่วยรบพิเศษของไทย ที่แทรกซึมเข้าสู่พื้นที่เพื่อทำหน้าที่ชี้เป้าด้วยเลเซอร์ นำวิถีในระยะประชิด ระเบิด JDAM ชุดที่ 2 ถูกทิ้งลงมาจากระดับความสูงที่เรดาร์ข้าศึกมองไม่เห็น พุ่งเข้าหาปล่องระบายอากาศของฐานใต้ดินอย่างแม่นยำ ดังจับวางแรงอัดมหาศาลจากการระเบิดภายในทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ลามไปถึงถังเก็บเชื้อเพลิงสำรองและคลังลูกจรวดที่ซุกซ่อนอยู่ เสียงระเบิดกัมปนาดังสะท้อนกึกก้องอยู่ใต้ดินนานหลายนาที ส่งแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาถึงผิวดิน จนทำให้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่ว่าหนาแน่นที่สุดต้องพังทลายลงมาทับถม ทุกอย่างที่อยู่เบื้องล่าง ระบบไฟฟ้า ระบบระบายอากาศ และระบบสื่อสาร ทั้งหมดถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ทหารฝ่ายตรงข้ามที่รอดชีวิตติดอยู่ในกับดักใต้ดินที่ไร้ทางออก กลายเป็นอัมพาตทางการรบในชั่วพริบตา เมื่อชั้นเสริมผนังระดับที่2พังทลายลง โครงเหล็กและท่อเทคนิคที่ถูกฉีกกระชากทำให้พื้นที่ทั้งหมดไร้สภาพโดยสมบูรณ์ ไม่มีการระบายอากาศ ไม่มีแท่นยิงที่ใช้งานได้อีกต่อไป นี่คือผลลัพธ์ของความประมาทที่คิดว่าเทคโนโลยีรุ่นเก่าจะสามารถต้านทานการรบแบบเครือข่ายศูนย์กลางของกองทัพไทยได้ ในขณะที่สมรภูมิภาคพื้นดินกำลังเข้าสู่ภาวะเผด็จศึก ในอีกด้านหนึ่งของเวทีโลก เกมภูมิรัฐศาสตร์ก็เริ่มขยับเขยื้อนอย่างรวดเร็วและซับซ้อน ข้อมูลวงในระบุว่ารัฐมนตรีฝ่ายไทยได้เข้าพบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของมหาอำนาจอย่างจีนอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามเริ่มตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำอย่างหนัก จีนในฐานะผู้ที่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลในภูมิภาคนี้เริ่มแสดงบทบาทผู้ไกล่เกลี่ย แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าการส่งความช่วยเหลือฉุกเฉินของจีนในครั้งนี้ ถูกระบุว่าเป็นเพียงความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ซึ่งในทางยุทธศาสตร์หมายถึงการเปิดทางถอยให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างมีเกียรติก่อนที่ระบบการปกครองจะล่มสลายไปมากกว่านี้ ประเทศไทยใช้ทั้งไม้แข็ง คือปฏิบัติการทางทหารที่เด็ดขาดและไม้นวม คือการปิดกั้นด่านพรมแดนและการกดดันทางเศรษฐกิจที่รุนแรง ทำให้รายได้หลักจากการค้าชายแดนและธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฝ่ายตรงข้ามต้องหยุดชะงักลงทันที ความสูญเสียทางการเงินที่ประเมินค่าไม่ได้บวกกับความล้มเหลวในการป้องกันฐานที่มั่นสำคัญทำให้ความเชื่อมั่นในตัวผู้นำของฝ่ายตรงข้ามสั่นคลอนอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แผน B ของไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำลายล้างด้วยอาวุธแต่มันคือการทำให้ระบบอำนาจทั้งหมดพังทลายลงทั้งในมิติทหารการเมืองและเศรษฐกิจจนข้าศึกไม่อาจฟื้นตัวกลับมาสร้างภัยคุกคามได้อีกในระยะยาว สถานการณ์ที่ช่องอานม้าและช่องบกบัดนี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่โลกระบุว่าเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 21 ทุกตารางนิ้วที่เคยถูกละเมิดบัดนี้กำลังถูกควบคุมโดยกองกำลังฝ่ายไทยที่รุกคืบเข้าไปจัดระเบียบใหม่ภายใต้กฎบัตรสหประชาชาติและความชอบธรรมในการปกป้องตนเองความเงียบสงัดที่กลับมาปกคลุมพื้นที่สมรภูมิอีกครั้งไม่ได้หมายถึงจุดจบแต่มันคือการเริ่มต้นของยุคสมัยที่ไทยจะกลับมาเป็นผู้กำหนดทิศทางความมั่นคงในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงเสียงสะท้อนจากการระเบิดทำลายล้างฐานที่มั่นลับใต้ดินไม่ได้ เป็นเพียงจุดจบของอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่มันคือจุดเริ่มต้นของภาวะล้มละลายทางยุทธศาสตร์ที่ข้าศึกไม่อาจยอมรับได้เมื่อโครงสร้างการบัญชาการถูกทำลายจนหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่คือความโกลาหลที่แผ่ขยายไปทั่วทุกหัวระแหงของกองทัพฝ่ายตรงข้ามข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองทางทหารชี้ให้เห็นว่าความพ่ายแพ้ในครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงศูนย์กลางอำนาจในพนมเปญอย่างรุนแรงที่สุด ในรอบหลายทศวรรษแผน B ของกองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ป้องกันพรมแดนแต่มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าระบบป้องกันประเทศของไทยเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะ จากการตั้งรับเป็นการรุกคืบเชิงรุกที่ทรงพลังได้ภายในเสี้ยววินาที การที่ปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องของข้าศึกถูกทำให้เงียบเสียงลงด้วยการโจมตีจากน่านฟ้าและหน่วยรบพิเศษ คือเครื่องยืนยันว่ายุคสมัยของการใช้กำลังปริมาณมากเข้าข่มขู่นั้นได้สิ้นสุดลงแล้วและถูกแทนที่ด้วยยุคของสงครามแม่นยำสูงที่คำนวณผลลัพธ์ไว้ทุกขั้นตอน ในขณะที่สถานการณ์ภาคพื้นดินตามแนวชายแดนเริ่มถูกควบคุมโดยกองกำลังฝ่ายไทยอย่างเบ็ดเสร็จ 100% กระแสความไม่พอใจในหมู่ทหารและประชาชนของฝ่ายตรงข้าม ก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายงานจากแนวหน้าเผยให้เห็นภาพทหารฝ่ายข้าศึกจำนวนมากที่เริ่มทิ้งอาวุธและถอนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่เนื่องจากขาดการสนับสนุนด้านเสบียงและการสื่อสารที่ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงจากปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนี้เปรียบเสมือนโดมิโนตัวแรกที่ล้มลงและกำลังดึงเอาความเชื่อมั่นในระบอบการปกครองที่เคยดูแข็งแกร่งให้พังทลายตามไปด้วย ความพยายามของผู้นำฝ่ายตรงข้ามที่จะใช้โซเชียลมีเดียในการปลุกระดมด้วยคลิปวิดีโอการซ้อมยิงอาวุธ QW3 หรือการอวดอ้างสรรพคุณของยุทโธปกรณ์รุ่นเก่า กลายเป็นเรื่องตลกขบขันในสายตาของนักวิเคราะห์ทางทหารระดับสากล เพราะในความเป็นจริง อาวุธเหล่านั้นไม่สามารถสร้างแรงกดดันต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยของไทยได้เลยแม้แต่น้อย ยิ่งพวกเขาพยายามตอบโต้ด้วยข้อมูลที่บิดเบือนมากเท่าไหร่ ความจริงในสนามรบที่ไทยเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบอย่างเบ็ดเสร็จก็ยิ่งปรากฏชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ในมิติของความมั่นคงภายในประเทศไทย ความสำเร็จของแผน B ยังสะท้อนผ่านความสงบเรียบร้อยในพื้นที่แนวหลัง การจัดการศูนย์อพยพในจังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษที่ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งทหารพลเรือนและผู้นำท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจแห่งชาติที่บูรณาการกันอย่างสมบูรณ์แบบ แผนการที่ใครหลายคนเคยคิดว่าอาจจะรุนแรงเกินไป กลับกลายเป็นหนทางที่สั้นที่สุดในการยุติความขัดแย้งและปกป้องชีวิตประชาชนไทย จากการถูกโจมตีแบบซุ่ม ความโหดเหี้ยมของแผนการนี้ ไม่ใช่การมุ่งทำลายล้างชีวิตมนุษย์ แต่คือการทำลายขีดความสามารถในการทำสงครามของคู่ต่อสู้ให้พังพินาศในนัดเดียว จนพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมสยบต่อความจริงที่อยู่ตรงหน้า สถานการณ์ในขณะนี้กำลังก้าวเข้าสู่ระยะการเจรจาภายใต้ความกดดันสูงสุด โดยที่ไทยถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะในสนามรบ ความชอบธรรมทางกฎหมายระหว่างประเทศ และความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่ฝ่ายตรงข้าม กำลังสูญเสียไปอย่างมหาศาล ทุกย่างก้าวที่ไทยขยับในตอนนี้คือการวางรากฐานใหม่ให้กับความมั่นคงของภูมิภาค ซึ่งจะไม่มีใครกล้าท้าทายระบบนี้ได้อีกต่อไป ตราบเท่าที่แผน B ยังคงทำงานอย่างเงียบเชียบและทรงพลังอยู่ในทุกวินาที ในท้ายที่สุด เมื่อเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบสงบลงเหนือผืนป่าตามแนวชายแดน สิ่งที่ปรากฏชัดเจนต่อสายตาชาวโลกไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหารของกองทัพไทย แต่คือการประกาศศักดาของสถาปัตยกรรมแห่งความมั่นคงใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้อีกต่อไป แผน B หรือแผนจักรพงษ์ภูวนาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความอดทนของประเทศไทยนั้นมีขีดจำกัด และเมื่อขีดจำกัดนั้นถูกล่วงละเมิดด้วยความยโสโอหังคำตอบที่ได้รับคือความเด็ดขาดที่ทรงพลังมหาศาล ซึ่งสามารถสยบทุกความเคลื่อนไหวได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง สภาพหลังการปะทะแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงของฝ่ายตรงข้ามที่ประเมินแสนยานุภาพ และสติปัญญาของไทยต่ำเกินไป อาวุธที่พวกเขาเคยภาคภูมิใจกลับ กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ไร้ค่า ในขณะที่ขวัญกำลังใจของกองทัพและประชาชนไทย กลับกล้าแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ระดับนานาชาติมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบรรทัดฐานใหม่สำหรับการแก้ปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการเจรจาทางการทูตจะต้องดำเนินควบคู่ไปกับความพร้อมรบที่ทันสมัย และแม่นยำสูงสุด ประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ชนะในสนามรบด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้น แต่เรายังชนะในมิติของความชอบธรรมบนเวทีโลก ด้วยการยึดมั่นในหลักการป้องกันตนเองที่ได้สัดส่วน และมีการเตรียมการอย่างเป็นระบบ บทสรุปของแผน B คือการส่งข้อความที่กึกก้องไปยังทุกขั้วอำนาจว่าสยามเมืองยิ้มแห่งนี้พร้อมที่จะยิ้มรับมิตรภาพจากทุกชาติด้วยความจริงใจ แต่หากใครริอ่านจะเปลี่ยนรอยยิ้มนั้นให้กลายเป็นหยาดน้ำตาหรือรอยแผลของคนไทย พวกเขาจะต้องพบกับพายุแห่งการตอบโต้ที่รุนแรงและแม่นยำจนไม่มีวันที่จะตั้งตัวได้ทัน ความสงบสุขที่กลับคืนมาสู่หมู่บ้านตามแนวชายแดนในวันนี้ คือความสงบสุขที่แลกมาด้วยความกล้าหาญวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของผู้นำกองทัพ และความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติ และจากนี้ไปประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะจดจำว่า เมื่อปืนนัดแรกถูกยิงเข้ามาเพื่อหวังทำลายระบบความมั่นคงของเรา มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ระบบอำนาจที่ช้อชนของฝ่ายตรงข้ามต้องพังทลายลงด้วยน้ำมือของพวกเขาเอง ภารกิจปกป้องอธิปไตยภายใต้แผน B สิ้นสุดลงด้วยความภาคภูมิใจสูงสุดของชายชาติทหารและประชาชนคนไทย ทุกคนที่ได้ร่วมกันรักษาแผ่นดินเกิดไว้ได้อย่างมั่นคง สถาพรชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะเหนือศัตรู แต่เป็นชัยชนะของหลักการที่ว่าความสงบสุขที่แท้จริงต้องมีศักยภาพในการป้องกันตนเองรองรับอยู่เสมอ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าสงครามมาเคาะประตูบ้าน เราก็พร้อมจะเผด็จศึกให้จบลงอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดที่สุด เพื่อความอยู่รอดของชาติและประชาชนสืบไป